หัวข้อเรื่องนี้ที่ผมพูดเนี่ยผมตั้งหัวข้อว่างบประชาสัมพันธ์ 2,400 ล้าน กับข้ออ้างของรัฐบาลที่บอกว่า พีอาร์ไม่เก่ง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไงท่านผู้ชม มันสืบเนื่องมาจากโครงการทำกรุงเทพมหานครให้เป็นเมืองอัจฉริยะที่เขาเรียกว่า Smart City จัดท่อร้อยสายสื่อสารลงดิน งานนี้ต้องใช้เงินประมาณ 20,000 ล้าน กสทช.กำลังจะขออนุมัติบอร์ดให้ช่วยอยู่หมื่นล้านที่เหลือก็ต้องแบ่งกันไป เรื่องเอา ไฟฟ้าสายฟ้าลงดินนั้นเนี่ยมันมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเยอะมาก นอกจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม DS ก็ยังมีกสทช.กรุงเทพมหานคร บริษัทโทรคมนาคมแห่งชาติ บริษัทกรุงเทพธนาคม รวมทั้งการไฟฟ้าก็มีส่วนร่วม อย่างผมเรียนให้ทราบว่าต้องใช้งบเยอะ แต่เรื่องมันเกิดมีดราม่าขึ้นมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ 3 กรกฎาคม 2565 คุณชัยวุฒนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งเป็นคนสนับสนุนอยู่เบื้องหลังของบิตคับของนายจิรายุทธหรือท็อปให้สัมภาษณ์ว่าไอการที่เอาของลงดินเนี่ยสายไฟฟ้าลงดินเนี่ยทางกทม.แล้วก็รัฐบาลและผู้ว่ากทม.คนก่อนได้ทำมาตลอด แล้วก็พูดเหมือนกับเหน็บแนมไปว่าเพียงแต่ไม่ได้ประชาสัมพันธ์เท่านายชัชชาติสิทธิพันธ์ผู้ว่ากทม.คนปัจจุบันไอทีเรื่องนี้เหน็บแนมเขาเก่งนักอะทีเรื่องหนุนหลังในท็อปจิรายุทธให้ได้รับเป็นบุคคลดีเด่นแห่งปีเชิญนายกมามอบรางวัลให้แล้วก็ไอบิทครับก็กลายเป็นสถานภาพกลายเป็นบ่อนการพนันไปเนี่ยคุณชัยวุฒิไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยแม้แต่นิดเดียวได้ข่าวว่าในทางลึกแล้วก็ยังแอบสนับสนุนนายท็อปจิรายุทธอยู่เช่นกันหลังจากที่นายชัยวุฒิพูดออกมาเนี่ยก็เป็นประเด็นร้อนเลยก็แม้ไปว่าคุณชัชชาติเขาคนรักเขาเยอะแล้วกันตอนนี้ว่าเขาไม่ได้หรอกแต่ว่าในข้อเท็จจริงแล้วเนี่ยคุณชัยวุฒิก็พูดผิดก็โชคดีที่ชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นคนที่เล่นการเมืองเป็นแล้วรู้จักพูดรู้จักจาชัชชาติก็เลยบอกว่ารัฐบาลทำงานใช่ครับไม่มีอะไรหรอกอย่าไปอย่างโน้นอย่างนี้เขาเลยไม่ได้เป็นประเด็นรัฐบาลเอาสายลงดินอยู่แล้วเราก็เห็นทำงานคู่กันไปสิครับเพราะฉะนั้นยิ่งทำงานเสริมกันยิ่งดีก็จะทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นก็คือไม่ได้ประชดประชันอะไรคุณชัยวุฒิหรอกแต่ว่าเป็นคำตอบที่สยบดราม่าเล่นเอาคุณชัยวุฒิเนี่ยนักการเมืองที่หิวแสงผลงานไม่ค่อยมีอะไรหรอกต้องเงียบไปเลยหลังจากนั้นอีกวันหนึ่งท่านผู้ชมครับวันจันทร์ที่ 4 กรกฎาคมก็เลยมีการประชุมร่วมกันชัยวุฒิกับชัชชาติสิทธิพันธ์ก็รู้ว่าชัยวุฒิรู้ว่าตัวเองพลาดไปแล้วก็บอกว่าเป็นการคำชมว่าประชาสัมพันธ์เก่งเป็นการพูดด้วยจิตใจที่ดีชัชชาติก็เหมือนเดิมฮะก็คือว่าไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นนะกูจะทำงานอย่างเดียวใครจะว่าอะไรมาก็ไม่ว่าคุณชัชชาติบอกว่าอ่านแล้วไม่รู้สึกอะไรเลยและต้องขอบคุณรัฐมนตรีที่เชิญมาหารือเพราะว่าชัยวุฒิต้องเชิญชัชชาติมาหารือเพราะว่าตัวเองเสียคะแนนนิยมไปเยอะเลยท่านผู้ชมประเด็นมันอยู่ตรงไหนเรื่องนี้ประเด็นอยู่ตรงที่ว่าชัชชาติเนี่ยถูกนายชัยวุฒิเนี่ยกระแนะกระแหนว่าประชาสัมพันธ์เก่งกว่าไม่ว่าด้วยเจตนาอะไรก็แปลว่ารัฐบาลไทยนั้นประชาสัมพันธ์ไม่เก่งเลยใช่หรือเปล่าน่าจะเป็นเช่นนั้น 2566 กรมประชาสัมพันธ์ซึ่งมีพันธกิจระบุชัดเจนว่ามีหน้าที่ประชาสัมพันธ์นโยบายภาครัฐไปสู่กลุ่มเป้าหมายทั้งในและต่างประเทศและสะท้อนความคิดเห็นจากประชาชนสู่รัฐตั้งงบประมาณไว้ 2,492 ล้านบาทปีที่แล้วตั้งเอาไว้ 2,422 ล้านบาทปีนี้เพิ่มขึ้นมาประมาณ 70 ล้านบาทถ้าเราพิจารณาจากงบประมาณของกรมประชาสัมพันธ์อยู่ในสังกัดของสำนักนายกรัฐมนตรีย้อนหลัง 5 ปีเราจะพบว่างบประชาสัมพันธ์นะฮะตั้งมาตั้งแต่ปี 62 2,700 กว่าล้านปี 63 2,800 กว่าล้านปี 64 2,500 กว่าล้านปี 65 2,400 กว่าล้านและปี 66 ที่ตั้งขึ้นมาเนี่ย 2,492 ล้านเกือบ 2,500 ล้านท่านผู้ชมดูมา 5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกรมประชาสัมพันธ์มีงบประมาณอยู่ 13,140 ล้านนี่ยังไม่คำนวณถึงงบประมาณที่ตั้งคาดการไว้ 3 ปีล่วงหน้า 2567 2569 อีก 6,000 กว่าล้านบาท 8 ปีตกละ 20,000 ล้านบาทนี่คือฝ่ายรัฐบาลมาดูอีกฝั่งหนึ่งบางคนก็ลือกันว่าคุณชัชชาติมีทีม PR ชุดใหญ่จ้างมีเดียเอเจนซี่คอยโพสต์นู่นโพสต์นี่ติดตามไลฟ์สดเสนอข่าวคราวความเคลื่อนไหวทุกย่างก้าวแต่สื่อโซเชียลก็ไปขุดมาว่ามือไลฟ์สดประจำตัวชัชชาติชื่อแอดหมูหรือนายวิทยาดอกกลางชัชชาติใช้งบประมาณในการประชาสัมพันธ์ตัวเองด้วยโทรศัพท์ 2 เครื่องเครื่องนึงเอาไว้ไลฟ์สดอีกเครื่องเอาไว้แชร์เน็ตและ power bank ที่สำคัญคือผู้ว่าชัชชาติเลือกคอนเทนต์ในการไลฟ์ที่คิดว่าน่าสนใจก็เลยต้องกลับไปถามผู้บริหารกรมประชาสัมพันธ์อย่างพลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดอธิบดีว่างบ 8 ปีเนี่ย 20,000 ล้านกว่าทำ PR ประชาสัมพันธ์ให้มันเก่งกว่านี้ไม่ได้หรือไงหรือว่าถึงเวลาที่คุณจะยอมรับหรือยังว่าผมเคยบอกว่าเหมือนพ่อค้าแม่ขายอะเมื่อสินค้ามันไม่ดี PR ยังไงประชาสัมพันธ์ยังไงคนก็ไม่สนใจคนก็ไม่อยากจะรับรู้ยังตั้งข้อรังเกียจไว้ซะด้วยซ้ำงบประชาสัมพันธ์ของรัฐบาลเนี่ยถ้าจับตาดูเฉพาะกรมประชาสัมพันธ์อย่างเดียวเนี่ยก็อาจจะไม่ถูกต้องเพราะมันมีงบกลางไม่ว่างบที่จัดให้กับคุณเสรีวงษ์มณฑางบที่จัดตั้งให้กับสื่อโทรทัศน์เคเบิลบางแห่งงบที่จัดตั้งให้กับ I.O. ต่างๆของนายกรัฐมนตรีที่ใครก็ได้ไปแตะต้องนายกรัฐมนตรีแล้ว I.O. พวกนี้จะออกมารุมกระหน่ำคนพวกนี้อันนี้ผมไม่ใช่เรียกว่างบประชาสัมพันธ์นะไอ้พวกนี้ผมจะเรียกว่างบสู้รบก็คือว่าไม่ได้ประชาสัมพันธ์แหละใครมาแตะนายกูไม่ได้เพราะนายกูเป็นแหล่งขุมเงินขุมทองระดับใหญ่มิน่าถึงไม่มีเศษสตังค์แม้กระทั่งเศษสตังค์ตกมาอยู่ที่รายการคุยทุกเรื่องกับสนธิเลยเพราะว่าเราเนี่ยแตะต้องท่านนายกมาตลอดเวลาแต่เราแตะในเรื่องที่มีหลักฐานที่มีเป็นหลักการเราไม่ได้มีอะไรส่วนตัวท่านนายกท่านผู้ชมจะเห็นว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดในยุคนี้มันเกิดมานานแล้วทุกยุคทุกสมัยพอมีรัฐบาลแล้วเนี่ยพอมีปัญหาขึ้นมารัฐบาลผิดพลาดพลั้งลงไป ก็มักจะมีคำพูดที่เป็นสัจวาจามาว่าเรามันทำอะไรเยอะมากแต่ประชาสัมพันธ์ไม่เป็นไม่ใช่หรอกครับมันไม่ใช่เรื่องที่คุณทำอะไรเยอะแล้วประชาสัมพันธ์ไม่เป็นหลักๆคือคุณไม่ได้ทำอะไรเลยที่มีสาระให้ประชาชนเขาจดจำได้คุณก็เที่ยวเที่ยวไล่เที่ยวคือไปเยี่ยมชาวบ้านตรงโน้นไปเยี่ยมชาวบ้านตรงนี้ไปอนุมัติงบประมาณให้กับจังหวัดโน้นจังหวัดนี้คุณก็บอกเนี่ยคือคุณทำแล้วแต่งบประมาณที่คุณอนุมัตินั้นผลเป็นยังไงไม่มีใครสนใจไม่มีใครติดตามเรื่องราวต่างๆมาให้ดูเรื่องบางเรื่องอย่างเช่นท่านผู้ชมครับผมเคยเรียนให้ทราบแล้วไม่ใช่หรือว่ารัฐบาลชุดนี้เก่งในการตั้งกรรมการเรื่องราคาน้ำมันแพงเรื่องทำยังไงให้ค่าโรงกลั่นมันลดลงอำนาจเรื่องนี้อยู่ที่นายกรัฐมนตรีคนเดียวถ้านายกสามารถจะเคาะลงไปแล้วเรียกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์มาบอกเฮ้ยคุณต้องใช้มาตรา 25 นะและมาตรา 25 วงเล็บ 2 นะในการควบคุมราคาสินค้าเอาค่ากลั่นน้ำมันอยู่ในหัวข้อการควบคุมราคาสินค้าไปเช็คที่ต้นทุนเขาเท่าไหร่ต้นทุนเมื่อเท่านี้แล้วคุณก็บอกว่าต้นทุนแบบนี้กับราคาที่คุณคิดแบบนี้มันมีส่วนต่างมากจนเกินไปลดส่วนต่างหน่อยใช่ไหมท่านผู้ชมแค่นี้จบไหมจบใช่ไหมท่านผู้ชมแต่นายกไม่ทำลอยตัวหนีปัญหาแล้วท่านก็ทำในสิ่งที่ท่านถนัดที่สุดในชีวิตท่านก็คือตั้งกรรมการนี่ท่านตั้งไป2ชุดละชุดหนึ่งคือตัวท่านเป็นประธานอีกชุดหนึ่งคือคุณอาคมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังซึ่งมีอาชีพเก่าก็คือเป็นอดีตเลขาธิการสภาพัฒน์เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการแก้ปัญหาของนายกเนี่ยมัวแต่ตั้งกรรมการกรรมการเรียกประชุมกันประชาชนก็ชิบหายไปป่วงทุกวันนี้บาดเจ็บล้มตายกันเป็นแถวจากราคาน้ำมันซึ่งสามารถจะลดได้หลายส่วนตรงนี้ไงล่ะครับซึ่งผมก็เห็นใจกรมประชาสัมพันธ์เพราะกรมประชาสัมพันธ์มีหน้าที่อย่างเดียวก็คืออวยนายกอะไรที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างสร้างสรรค์ไม่มีวันเกิดขึ้นจากกรมประชาสัมพันธ์หรอกครับก็เลยไม่น่าประหลาดใจว่าระหว่างกรมประชาสัมพันธ์กับไทย PBS นั้นมันดูว่าใครเหนือใครนี้บางครั้งต้องถ่ายรูปดูนะเพราะว่าห่วยแตกพอๆกันทั้งคู่พลโทสรรเสริญแก้วกำเนิดผมเห็นใจเพราะอดีตเป็นทหารถูกนายกส่งมานั่งอยู่ที่นี่ก็คงจะทำอะไรมากไม่ได้เพราะคุณมีนายกเป็นคนแบบนี้ที่ชอบอวยตัวเองและหลงตัวเองคุณวิพากษ์วิจารณ์เขาไม่ได้เพราะคุณรู้ว่าคุณวิพากษ์วิจารณ์แล้วเนี่ยคุณตายแน่นอนนายกเอาคุณตายแน่นอนเลยก็ขนาดในที่ประชุมเนี่ยถ้าใครไม่เห็นด้วยนายกนี่ก็เท่ากับว่าตายไปครึ่งตัวแล้วแล้วนายกจะเป็นคุมการประชุมทุกอย่างว่าบอกอย่างนี้นี่นะไม่เอาเอางี้งี้ผมถึงเข้าใจไงและเห็นใจว่ามันไม่ไหวจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเข้าใจนะและผมก็ไม่รู้จะแก้ปัญหายังไงเรื่องนี้ถ้าเราดูการประชาสัมพันธ์แล้วเนี่ยในโลกธุรกิจแล้วเนี่ยท่านผู้ชมจะสังเกตอย่างหลักการง่ายๆผู้บริหารระดับสูงสุดขององค์กรจะเป็นผู้ดูแลการประชาสัมพันธ์เพราะประชาสัมพันธ์จะยิงตรงถึงผู้บริหารสูงสุดแล้วบอกว่าเรื่องนี้ให้พูดอย่างนี้โอเคไหมเรื่องนี้พูดอย่างนี้โอเคไหมใช่ไหมฮะเพราะแล้วให้ผู้บริหารสูงสุดเนี่ยเป็นคนตัดสินใจ เพราะว่าถ้าฝ่ายประชาสัมพันธ์คุยกับผู้จัดการประชาสัมพันธ์ว่าผมอย่างนี้นะผู้จัดการประชาสัมพันธ์ก็จะแบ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 ะเพราะไม่รู้ว่านายข้างบนในเจ้ายังไงก็ต้องคุยต่อไปถึงรองกรรมการผู้จัดการรองกรรมการผู้จัดการก็บอกเฮ้ยผมต้องกลับไปถามกรรมการผู้จัดการซะก่อนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเม็ดเงินการประชาสัมพันธ์วิธีการประชาสัมพันธ์ประเด็นการประชาสัมพันธ์มันมีอยู่แล้วคนที่เรียนจบมาเนี่ยไม่ใช่คนโง่อาจารย์เสรีวงศ์ทาก็เป็นคนที่ฉลาดลึกซึ้งล้ำลึกท่านก็รู้ว่าปัญหาอยู่ที่ไหนแต่ท่านก็จำเป็นต้องทำในงานที่ผมคิดว่าก้ำกลืนฝืนทนทำแต่ต้องทำเพราะว่าเขาจ้างมาแล้วมาให้ทำให้เงินให้ทองมาเป็นก้อนเหมือนกันกรมประชาสัมพันธ์ก็ไม่กล้าที่จะออกมาทำงานให้ถูกต้องให้ถูกหลักวิชาการเพราะว่าเราดันมีนายกซึ่งไม่ฟังใครแล้วนายกคนนี้ก็เหมือนผู้บริหารองค์กรระดับสูงในภาคเอกชนผู้บริหารองค์กรระดับสูงในภาคเอกชนนั้นจะมีลักษณะที่จะยอมรับความจริงว่าตอนนี้บริษัทเสียหายมากเราแก้อย่างนี้ได้ไหมเราแก้อย่างนี้ได้ไหมชุมชนที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยเขาบ่นกันว่าบริษัทเรามีโรงงานที่มันปล่อยน้ำเสียลงไปเราจะแก้กันยังไงดีเพื่อไม่ให้เขาว่าเราฝ่ายประชาสัมพันธ์ก็สามารถจะไปทำได้แต่กับรัฐบาลชุดนี้คุณจะไปบอกให้นายกแก้อย่างง้นแก้อย่างนี้นายกเขาไม่แก้หรอกนายกเป็นคนที่ไม่ฟังใครเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วคุณจะมีอีก10กรมประชาสัมพันธ์อีก100เสรีวงศ์มณฑาคุณก็แก้ปัญหาอะไรไม่ได้ตราบใดที่ผู้นำประเทศยังคงเป็นคนที่หลงตัวเองคิดว่าตัวเองเก่งที่สุดในประเทศไทยแล้วว่าประเทศไทยนั้นจำเป็นต้องพึ่งตัวเองถ้าไม่งั้นแล้วประเทศไทยจะไปไม่รอดและนี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดครับคุณชัยวุฒิคุณอย่าไปบอกว่าคุณชัชชาติเก่งประชาสัมพันธ์คุณชัชชาติเป็นคนที่เปิดกว้างใครจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรข้อเสนอแนะอะไรมาที่อธิบายแล้วทำให้คุณชัชชาติรู้ว่าเขาพลาดผมเชื่อว่าเขายอมรับผมไม่ได้พูดเพื่อชมเชยคุณชัชชาตินะแต่ผมเห็นลักษณะวิธีการทำงานของคุณชัชชาติกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาแล้วผมรู้ว่ามันต่างกันอย่างกับฟ้ากับดินชัชชาติทำด้วยความเปิดเผยเป็นครั้งแรกที่ชัชชาติจะเอาสัญญาของรถไฟฟ้าสีเขียวมาเปิดให้ดูรัฐบาลไม่เคยทำอย่างนี้เพราะรัฐบาลซ่อนเร้นซ่อนเงื่อนหลบหลีกซ่อนตัวอยู่ใต้ดินในหลายๆเรื่องไม่กล้าเปิดเพราะเปิดแล้วจะต้องมีคำถามถามออกมาอีกแล้วรัฐบาลจะตอบไม่ได้และนี่คือปัญหาใหญ่รัฐบาลยิ่งไม่โปร่งใสมากเท่าไหร่ผู้นำยิ่งมีความรู้สึกเผด็จการในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลและยอมรับความผิดยิ่งมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วประเทศชาติก็ยิ่งจะชิบหายมากแค่นั้นไปเรื่อยๆมาจนวันหนึ่งเราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่มีเสื้อผ้าใส่ข้าวไม่มีกินไฟเปิดไม่ได้เพราะไม่มีเงินจ่ายก็ให้รู้ว่าเป็นเพราะว่าเรามีระบบสังคมที่ไม่กล้าพูดความจริงกันแล้วเป็นระบบสังคมที่ปฏิเสธความเห็นของประชาชน